ครับสวัสดีครับเราก็มา รู้จักช่องครูโชคสอนคอมนะครับซึ่งเป็นช่องที่ผมจะสอนเกี่ยวกับการเขียนโปรแกรมนะครับแล้วก็ ความรู้เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นะครับโดย by ครูโชคนะครับ ก็ในหัวข้อนี้นะครับ เป็นหัวข้อเกี่ยวกับการติดตั้ง WebServer ด้วย Apache นะครับ ด้วยโปรแกรม Appserv นะครับ บางคนก็ยังไม่รู้จักว่า Apache คืออะไร นะครับ Apache ก็คือตัวจำลองคอมพิวเตอร์ของเรานะครับให้เป็น WebServer นะครับเพื่อทำการเขียนโปรแกรม ภาษา PHP นะครับโดย การติดตั้ง Apache เนี่ยมีด้วยหลายกันหลายตัวนะครับก็คือ ตัวแรกที่เราใช้กันก็จะเป็น Appserv นะครับซึ่งติดตั้งแล้วก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับหรือ เราอาจจะใช้ tool ตัวอื่นนะครับเดี๋ยวก็จะสอนใน EP ต่อไปนะครับในหัวข้อต่อไปนั่นเอง นะครับ ก็เริ่มต้นนะครับ โดย Apache เนี่ยเป็นตัว Web Server ของตัว Linux นะครับเราก็มาเริ่มการทดลองกันเลยดีกว่านะครับมาเริ่มติดตั้งกันเลยนะครับสำหรับ ผู้ที่ต้องการติดตั้งนะครับ ต้องทำอย่างไรบ้างนะครับแล้วมีวิธีการใช้งานอย่างไรนะครับมาดูกันนะครับ เริ่มต้นนะครับเราก็เปิด เบราว์เซอร์ขึ้นมานะครับเปิด Google Web Browser ของเราขึ้นมา โดยเมื่อเปิดเว็บเบราว์เซอร์นะครับเราก็พิมพ์ Google นะครับแล้วก็พิมพ์คำว่า AppServ นะครับ AppServ แบบนี้ นะครับ เสร็จเรียบร้อยก็เข้าเว็บแรกเลยนะครับ AppServ PHP MySQL นะครับโดยฐานข้อมูลตัวนี้นะครับก็จะเป็น MySQL นะครับก็จะมีฐานข้อมูลมาให้ นะครับเราก็สามารถดาวน์โหลดได้ฟรีนะครับสำหรับทุกคนบนโลกนี้นะครับสำหรับติดตั้งได้เลย นะครับ ถ้าต้องการบริจาคก็บริจาคให้เขาสักหน่อยนะครับแต่เราก็ใช้งานฟรีก็ได้นะครับเราก็ติดตั้งเลยนะครับโดย ตัวที่จะเขียนภาษา PHP ก็เป็นเวอร์ชัน 7.3 นะครับ MySQL ก็เป็น 8.017 นะครับแล้วก็ PHP MyAdmin 4.9.1 นะครับรองรับ TLS SSL นะครับ Secure Shell แล้วก็ HTTPS นะครับสำหรับ 64 บิตเท่านั้นนะครับสำหรับใคร 32 ก็ดาวน์โหลด 32 นะครับผมก็คลิกดาวน์โหลดเลย นะครับ ก็กดดาวน์โหลดอีกครั้งหนึ่งนะครับ พอกดดาวน์โหลดนะครับก็จะได้ตัวนี้ขึ้นมานะครับ AppServ x64 9.3.0 นะครับเดี๋ยวเรารอให้ดาวน์โหลดเสร็จสิ้นนะครับแล้วเราก็ทำการติดตั้งกันนะครับ ครับเมื่อดาวน์โหลดเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับตรงนี้นะครับเมื่อดาวน์โหลดเสร็จสิ้นเราก็ดับเบิลคลิกเข้าไปเลย นะครับ เราก็ทำการติดตั้งนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ มันก็จะขึ้นหน้าให้เราติดตั้งตรงนี้นะครับ เราก็กด Setup ก็คือ next นะครับ ตัวนี้ก็ I agree นะครับ แล้วก็ next นะครับ ตัวนี้เราติ๊กทั้งหมดเลยนะครับ ก็คือมี Apache HTTP Server นะครับ MySQL Database PHP Hypertext นะครับ Process แล้วก็ PHP MyAdmin นะครับสำหรับ จัดการตัว Database นะครับ เราก็ตอบ next นะครับ ตัวนี้เป็น localhost แล้วก็ admin ตัวนี้แล้วก็พอร์ตของ HTTP Apache พอร์ตปกติก็คือเป็นพอร์ต 80 นะครับ แต่ถ้าเรา ทำหลายตัวนะครับ อย่างเช่นเราติดตั้ง ตัว Windows Server นะครับ เราอาจจะต้องเปลี่ยนพอร์ตนะครับ ก็สามารถเปลี่ยนพอร์ตได้นะครับ เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนพอร์ตตัวอื่นก็ได้นะครับ แต่เราใช้ปกติถ้าเราใช้ตัวนี้เป็นตัว Web Server แล้วก็ใช้พอร์ต 80 ปกติได้เลย นะครับ เราก็ตอบ next นะครับ password นะครับ password ของเรานะครับ เราก็ตั้ง password ที่เราจำได้นะครับ ก็ตั้ง password ที่ให้เราจำได้นะครับ ก็ ตัวนี้เป็น password เวลาเข้าทีแรกนะครับ โดย user ที่เข้าก็จะเป็น user root นะครับ user root นี่คืออะไรนะครับ user root เนี่ยเป็น Linux นะครับ ก็คือเป็นสิทธิ์เหมือน administrator ของตัว Windows นะครับ โดยมีสิทธิ์ เหนือ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ก็คือเราเข้าโดยตัว root เข้าไป นะครับ ก็คือเข้าไปสามารถ gen user ได้นะครับ สร้าง database ทำอะไรได้หมดนะครับ ตัวนี้คือเป็น password ของ MySQL นะครับ เสร็จเรียบร้อยเราก็ตอบ install นะครับ ก็เราให้ install ตรงนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ ครับเมื่อทำการติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ตัวนี้ก็เราก็สั่งให้ start Apache นะครับ แล้วก็ start MySQL เลยนะครับ แล้วเราก็ตอบ finish นะครับ ก็รอการ start Apache ก่อนสักครู่หนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็จะไปเรียก httpd ก็คือ start ตัว web server พักหนึ่งนะครับ เราก็ตอบ allow access นะครับ ก็คือ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ start ตัว Apache เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัว MySQL ก็ start แล้วนะครับ ทีนี้เราจะเช็คได้อย่างไรว่าตัวนี้ start แล้วนะครับ เราก็พิมพ์คำว่า localhost นะครับ clhost นะครับ localhost enter ลงไป นะครับ ถ้าขึ้นแบบนี้ก็แสดงว่า เรา สามารถเปิดตัว ของตัวเว็บเซิร์ฟเวอร์ได้แล้ว นะครับ เปิดตัวเว็บเซิร์ฟเวอร์ได้สามารถใช้งาน PHP เวอร์ชัน7.3.10 ได้แล้ว นะครับ สามารถเข้าใช้งาน PHP MyAdmin Database ของเรานะครับ เวลาเราเข้านะครับ เราก็ต้องเข้าโดย password root นะครับ แล้วก็ password ที่เราตั้งนะครับ ตัวนี้นะครับก็สามารถเข้าใช้งานได้แล้ว นะครับ นี่คือวิธีการเข้าใช้งานนะครับ ตัว Appserv นะครับทีนี้ เราจะรู้ได้อย่างไรว่า โฟลเดอร์ของเรานะครับโฟลเดอร์ตัว Web Server เนี่ยอยู่ตรงไหนนะครับเราก็เข้าไปที่ ไดรฟ์ C นะครับแล้วก็จะมีโฟลเดอร์ AppServ ให้นะครับเราดับเบิลคลิกเข้าไป นะครับก็จะมีโฟลเดอร์ www นะครับ โดยโฟลเดอร์ www เนี่ยนะครับเราจะ สามารถตั้งโฟลเดอร์นะครับตั้งโฟลเดอร์ตัวนี้นะครับอย่างเช่นโฟลเดอร์ชื่อผมว่าโฟลเดอร์ test นะครับ โฟลเดอร์ test แล้วผมจะสร้างไฟล์ขึ้นมานะครับ สร้างไฟล์ ตัว index.html ขึ้นมานะครับแล้วก็ สร้างตัวเว็บ โดยมี tool เล็กๆน้อยๆนะครับก็คือมีหน้าตาเว็บนิดหน่อยนะครับมี title กับหน้าเว็บแล้วก็มีข้อความนิดหน่อยนะครับผมก็ เปิด text file ขึ้นมานะครับ ก็คือ Notepad นะครับก็คือ text editor นะครับผมก็พิมพ์ html นะครับแล้วก็ปิดแท็กนะครับปิดแท็ก html แล้วก็ title นะครับ ทด test web นะครับ แล้วก็ปิด แบบนี้นะครับ เปิดแท็ก head แล้วก็ปิดแท็ก head นะครับ แล้วก็ body แล้วก็ปิดแท็ก body นะครับ ทีนี้ผมจะพิมพ์ข้อความตัวอักษร ใหญ่นะครับ h1 นะครับ test web server นะครับ แบบนี้นะครับแล้วก็ปิด h1 นะครับ ตัวนี้นะครับก็เป็น Text Editor เนี่ย เราสามารถเปิดโดย Notepad ขึ้นมาได้เลยนะครับใช้ Text Editor ตัวไหนก็ได้นะครับ ที่เป็นนั่นแต่ถ้าเป็น Notepad เนี่ยคือไม่มีอะไรเลยนะครับเป็นหน้าจอดำๆแบบนี้เลยนะครับไม่สามารถ เขียนหรือว่า มี tool ช่วยอะไรเรานะครับเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่าง tool 1ตัวนะครับเป็นตัวฟรีนะครับแล้วผมก็ ใช้งานในการเขียน PHP บ่อยมากนะครับ ตัวนี้ผมก็เซฟนะครับไฟล์ save as นะครับผมไปเซฟไว้ที่ drive C นะครับ AppServ www นะครับแล้วก็ test นะครับแล้วผมก็เปลี่ยนตรงนี้เป็น all file นะครับตั้งชื่อเป็น index .html นะครับก็คือภาษา HTML ในการเขียนเว็บไซต์นะครับ เราก็เซฟนะครับ เรียบร้อยก็จะได้หน้า ตัวนี้ขึ้นมาเป็นไอคอน ตัวเว็บเราสามารถเปิดได้เลยนะครับเปิด double click เปิดนี้ก็ได้ แต่เมื่อเราติดตั้ง Appserv แล้วนะครับเรา ทำเว็บเซิร์ฟเวอร์แล้วนะครับเราก็เปิดผ่านเว็บเซิร์ฟเวอร์ ดีกว่านะครับ โดยวิธีการเปิดก็เปิดผ่าน localhost นะครับแต่ถ้าจะใช้ IP ปกติก็เป็น 127.0.0.0.1 นะครับ slash folder test นะครับแบบนี้ นะครับก็จะเห็นตัวนี้ขึ้นมาเป็น test web นะครับแล้วก็ตัวนี้ก็คือ index.html ของเรานะครับ สมมติผมอยากจะเปลี่ยนนะครับเปลี่ยน เป็น ผมใส่แท็ก br นะครับ แล้วก็ ทดสอบ เขียนเว็บนะครับ เขียนเว็บไซต์แบบนี้ภาษาไทยนะครับเซฟปุ๊บนะครับผมก็ทำการ refresh ภาษาไม่ใช่เป็นภาษาไทยนะครับตัวนี้ นะครับ เกี่ยวกับ ตัวอักษรก็คือ encode นะครับการ encode เนี่ย โค้ดง่ายๆของการ encode ก็คือ ใช้แท็ก meta charset นะครับ เท่ากับ utf ขีดกลาง8นะครับ แบบนี้นะครับ ก็ปิดแท็กนะครับแล้วก็เซฟนะครับ นี้นะครับ meta charset เท่ากับ utf ขีดกลาง8นะครับ ลอง refresh ดูนะครับเห็นไหมว่าเป็นภาษาไทยแล้วนะครับ ก็ใช้เขียน HTML ได้ปกติ HTML เนี่ยเขียนที่ไหนก็ได้เราเปิด double click เปิดผ่านในโฟลเดอร์ก็ยังได้เลยนะครับ double click เปิดผ่านโฟลเดอร์ตัวนี้เปิด Internet Explorer นะครับก็จะได้หน้าตาเหมือนกันนะครับ ผมเปิดผ่าน Internet Explorer นะครับหรือ Microsoft Edge ก็ได้นะครับเปิดผ่านตัวนี้เลย นะครับ ก็จะได้เหมือนตัวของเราเห็นไหมเหมือนกันนะครับเหมือนกันนี่คือ tool ที่เป็น HTML เนี่ยเราสามารถเขียนจากตรงไหนก็ได้นะครับ HTML เนี่ยเดี๋ยวผม มีเวลาผมจะสอนให้เข้าใจง่ายๆนะครับสอน CSS ด้วยนะครับสอน CSS ด้วย ก็ตอนนี้ยังไปเรื่อยๆผมอยากสอน PHP เขียนเป็นการเขียนโปรแกรมที่เราสามารถเขียนเว็บไซต์ แล้วเราใช้ tool Bootstrap เข้ามาช่วยนะครับก็จะมีต่อไปเรื่อยๆนะครับฝากกดไลค์ ติดตามนะครับ การเขียนโปรแกรมของครูโชคนะครับจะสอนการเขียนโปรแกรม ผ่านช่องนี้นะครับตลอดจะมีการเขียนโปรแกรม PHP Java นะครับหรือว่า Visual Basic นะครับก็จะมีเวลาก็จะสอนนะครับรวมถึง Arduino ด้วยนะครับก็จะมีการสอนนะครับหรือ Python นะครับผมก็จะมาสอนนะครับ ถ้ามีเวลาผมก็จะอัด tool การสอนเก็บไว้นะครับเยอะๆนะครับฝากกดติดตามนะครับจะไม่ได้ไม่พลาดนะครับหรือ Subscribe นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะครับเกี่ยวกับการสอน การเขียนโปรแกรมนะครับหรือ tool เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ต่างๆนะครับที่ น่าสนใจนะครับครูโชคก็จะมาสอน ให้ทุกคนนะครับโดย ตัวนี้นะครับเราสามารถดูสคริปต์ของเราได้นะครับ ก็คือเราคลิกขวาดูรหัสต้นฉบับนะครับดูรหัสต้นฉบับนะครับจากตัวเว็บ นะครับเราก็จะได้แท็ก HTML ที่เราเขียนนี่เลยนะครับเป็นแท็ก HTML ที่เราเขียนเมื่อกี้เลย Copy วาง HTML เนี่ย เราก็ Copy แล้วก็วางได้เลยนะครับแต่ถ้า PHP เนี่ย เดี๋ยวลองเขียนแล้วลอง คลิกขวาดูรหัสต้นฉบับนะครับก็จะแปลงโค้ดเนี่ยเป็น ตัว HTML นะครับซึ่งแตกต่างนะเราไม่ได้เขียน โค้ดที่เป็น PHP แล้วจะสามารถมองเห็นได้ผ่านแท็กตัวนี้นะครับ แม้ทาง JavaScript เนี่ยเราเขียนเราก็จะเห็นแท็กที่เป็น JavaScript ด้วยซ้ำนะครับแต่ PHP เนี่ยจะปิดแท็กนะครับไม่สามารถเห็นแท็ก PHP ที่เราเขียนได้นะครับอันนี้ก็คือแท็ก PHP นั่นเองนะครับ ก็ในหัวข้อนี้นะครับการติดตั้งเว็บเซิร์ฟเวอร์ก็คงจบลงเท่านี้นะครับ